สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมสวนและก็รู้จักกับผักชนิดหนึ่ง ที่ถูกขนานนามว่าเป็นนางพญาแห่งผักป่า นั่นก็คือผักปู่ย่านั่นเองนะครับ หรือภาคอีสานเอิ้นว่าผักกาดหญ้านั่นแหละครับ ผักปู่ย่าเป็นผักที่มีรสฝาดเปรี้ยว แล้วก็มีกลิ่นหอม ถ้าทางภาคอีสานสิบอกว่า ผักมีรสฝาด ส้ม แล้วก็นัวผสมผสานกันครับ ผักปู่ย่ากินได้กับน้ำพริกทุกชนิดที่เข้ากันลงตัวได้พอดี ซึ่งว่ากันว่าผักชนิดนี้เป็นผักที่โรคมะเร็งกลัวมากๆนะครับ ส่วนมากผักชนิดนี้จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็เป็นทรงพุ่มที่กว้างขวางขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับ มีหนามที่แหลมคม จึงไม่นิยมนำมาปลูกกัน สวนแห่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เจ้าของบอกว่ามันเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติในพื้นที่ของเขา ก็เลยดูแลไว้นะครับ จนขยายเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้สามารถตัดไปขายตลาดได้ทุกวัน สร้างรายได้ให้กับเจ้าของสวนดีทีเดียว นอกจากเป็นผักที่มีรสชาติอร่อย แล้วก็เข้ากับน้ำพริกได้ทุกชนิด ยังเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการต้านโรคมะเร็งอีกด้วย จึงถูกขนานนามว่านางพญาแห่งผักป่า